สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้าสบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง
อ๋อขอยคิดว่าจะปล่อยให้มันกินไหน
มื้อนี้กะ พอๆกับสองแม่ต้าคือเก่าพี่น้อง
จะไม่ได้ปล่อยมันกินบ่
<laughs> ข้ามันคอยบ่มานี่เบิดหลายพี่น้อง
ขอยว่าจะปล่อยมันกิน
มาโดนมาเจองัวกินเขาว
พี่น้อง
เพิ่น
มันกินข้าวนี่มึงดูนะ
<laughs> ใครแต่มาเจอ
กินแต่ใบ
เออ มันบอกกินกกมัน
ข้าวเจ้าบ่ยาย โอ้ยเจ้าก็บ่ปล่อยมาเบิดฝูงน่ะเนาะ
<laughs>
ปล่อยมันพุกสิได้กินบ่ ปลา เบิดหลวงหลาย
พี่น้อง
บ่หลายไปได้ดอกมันกินแต่ใบมัน
ใครจะมันกินแต่ใบ
ใบพี่ช้าง
<laughs> มาพ่องัวกินเขาวพี่น้องเอ้ย
ก็เลยหัว พี่น้องเขาขาดเทียงไหน
ขากเทียงเด้อว่าจันมันคือเทียง
พี่น้อง พี่เส้นให้เบิ่ง
มันอดีตคือเทียงอันไม่เฒ่าเนาะอ่ะ
อยากเห็นแบบนี้ดิ เนาะ
แม่น
ค่ะดีไหม
ค้างนี่แก่แล้วพ่อนั่น
แก่แล้วกินได้ไหม
อยู่เย็น
ไปต่อยเอาโล
แต่ว่าอ้ายเห็ดนะก็เอาอันดูดีกว่านี้แล้วว่า เห็ดแบบเอาเสากลมหั่นนะอ้าย
พี่น้อง
เสากลม
สังเกตเด้อว่าคนลาวเขาน่ะมักแป้งนัวมึงดูผู้แป้งนัวน่ะหอมกว่าโต๊ะ
<laughs>
อีหลีนี่
โลบักใหญ่ โลบักใหญ่บ่
มาเบิ่งห่างส้ม
<laughs> พี่น้อง
นี่แป้งนัว อลิอร่อย
<laughs> พี่น้องอ้ายเพิ่นเฮ็ด
นี่อยู่ในครัวน่ะแม่นอุ่นใจ
แป้งนัว
<laughs>
แม่น
ตอนนั้นแม่บอกพางมา
โอ้ยควันมึงอย่าหิวหลาย
อุ่นใจว่าซั่น อุ่นใจ
มันอยู่เฮือนคือบ่เห็นกินสองต้นบักใหญ่หนึ่ง
เพิ่นเห็นแป้งนัวทงบักใหญ่
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีเพิ่นว่า
โอ้ยฝนตกมาคือดอกอย่างดี
กระสั่นน่ะก็
คนตกมาฮักกระสืนนี่นะเขา
เขาน่ะแห้งเบิด
ป้าตกข่าวเจ้าคืองามทะยายตามหายช่อง
ถ่ายเอาแม่
<laughs> เขาคืองามแต่ย้ายว่าซั่น
ถ่ายเอาแน่หันน่ะ 3-4ไห้นะหันน่ะตายเบิดเลย
สองสามไห้นะบ่ <laughs> พี่น้อง
มันคือเป็นแนวนั้นอ่ะนะ
มันแดดแห้ง
มันบกขึ้น
มันจะบกขืนเลย อันนั้นจะเป็นธุรกิจพี่น้องเอ้ยเขาควันกลุ่มๆอยู่นะ
เตา
แม่นธุรกิจมืด ป้าก็สิร้ายนะน้องตัวนั้นเนาะ
เตาอบ แม่น้องรวม
บ่ ได้ปล่อย
น้องรวม อยู่ธรรมศาสตร์พี่น้องห่มมะขามมัน หน้าลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเขาเจ้าว่าหันอยู่หันนะ
เทียงนาแมนเพื่อนเขาเจ้าภาคภายนะเลย
ผักพายแล้วก็เฮือน
สมัยเพิ่นน่ะก็จักสิไปทางสิพากันไปไสเนี่ย
พี่น้องเอ้ย วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา เห็นหวานบ้านแม่ตา
เสื้อซะก่อนพี่น้องเอ้ย
เสียงซะก่อนว่าซั่น
นะ
<laughs> บอกวัด
มึงหิวปะนะมะขวัญ
<laughs>
อยู่เพื่อนผัดบอกกินบางอันนี้ก็ได้ ตั้งสองต้นผัดคือบ่เห็นกิน
เอาน้ำเย็นมาสู่อ้ายกินไว้หากินน้ำเย็นก่อน
มามีโอกาสพี่น้องเอ้ย มาน้ำปู่เพิ่นเมื่อไหร่
มาน้ำปู
โดย
ก็สั่งไพ่ไป
มาจอดรถสิมาอันทำธุระอะไรพี่น้อง
อ๋อหมักซีดานะกู
ไปรับแจ้งเหตุมาแต่ยังไม่ได้หอดเหตุอยู่เดียวนี้
เอา มาตากแดดมากก็เลยผัก
ไม่ได้ใส่ใจกับเหตุเลย
อากาศเย็นๆกัน เอา
บ่พี่น้องเห็นบรรยากาศก็เลยแบบ
เพลินเพลิน เพลิดเพลินบ่
มากไหมมากแบบนี้ มีเตียงมีแค่โอ้ยสันติซุ่มนะทุกคน
เย็นดีเนาะ
เอา เย็น พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
ใครก่อข้าเจ้าห้ากับมาแต่ไทยบอที่เจ้าถามนะ
คนใดวะ
ไข่
เอาไปขี่รถเข้ามาเลยถามมาเท่าคนไหนนะ
เออบออยู่ในบ้านนี่แหละ
เออ เดี๋ยวเขาเจ้ามาแต่
ไทยเลย
อันนั่งปอกเลย
เอ้า
แม่น
กินน้ำควันเราสามารถให้กินนะ
อ่ะ พี่น้อง
สางไม่ใส่
ละอุตส่าห์มาให้กิน
ขอบใจหลายๆ
หวานเลยซีดาเนาะ
บรรยากาศพี่น้อง อ้าวบ่าวควันนี่ซิมหมักซีด้า
มาตกควัน
ซิมทั้งน้ำ
มาสีดาคือมันใหญ่ใช่บ่
ไงยังว่าโอ้ยหวานนี่ได้
เฮ้อ
หวานได้
หวานแห้ง
หวานแห้งว่าสัน บ่าวควันซิมเบิ่งหูจักรสชาติ
ต้องเราถาดบ่นะ
ธรรมศาสตร์ได้ ยังอนุรักษ์ไว้นะกลางหัว
มานี่เอาหมานี่ลงมาดู เดี๋ยวมันตกที่ดินนะ
อ้าวพี่น้อง
ไอ้นั่นกระดาษควันมึงอย่าให้มันตกที่ดิน
อ้าวพี่น้อง
ขึ้น
<laughs> บอกขวัญเอาดีๆได้บอกขวัญ
โอ้ยใกล้ๆหนึ่งค่ะกระดาษเลย
เอาดีๆได้บอกขวัญ
โอ้ยพี่ใหญ่ฟังเลย
เอาดีๆได้ลูกท่านออกได้พันเห็นได้ หลายทีมงานเราก็มาเห็นธรรมชาติ
โอ้หนอนมักซิดากับบ่ มักซิดานางแข มักซิดานางแขพี่น้อง เด็ก คล้ายๆนางแข
กระตุกกระติด
สดชื่นดี
หักหวาน นั่น
ไปหาหน่อไม้
เอาลืมสังเกตคือเป็นตะแพงแท้
ยังบ่ทันได้เห็ดทันได้แต่โทรศัพท์ยัง
ร้านล่ะ
อ๋อ
มาจากที่เหตุไปเบิ่งทั้งเช้า
ลูกสาวแม่มันอยู่กรุงเทพ
กูฮักกับมานี่กูเมื่อยกูหอด
สิพากันไปหมองอันแจ้งเหตุทางยังพันในฮอดพี่น้องเอ้ย
ยังหอดอยู่
น้ำหนาผ้าทางกับแม่นแม่ต้าลงมากับเบาควัน
เหตุก็ฮ้อนฮ้อนจะกินพี่น้องเอ้ย
ทางบ้าน <laughs> เบาควันน่ะพากินก่อน <laughs> สิบงมักสิดาเฮือนเทียงลุงเพิ่นว่าจ้ะ
ลองชิมดู
หวาน
ยังเอาก้อนไม้สังไพ่เพิ่นกะ
ก็เราขุดดินถมอยู่สามารถจะขุด
เออ
ขนาดนี้มันยังออกมาตัวนี้
ตัวน่ะ
เนาะ
น่ะหน่อในน่ะดูอยู่น่ะ ในข้างเตียง
มันเป็นตุซื่อๆมันไม่ได้เป็นหนอตัวนั้น
เด้น่ะหน่อกระโดด
ฮะ
เด้น่ะ
อืม
แหนง กันทมน่ะออกหลาย
มันบ่ใหม่
<laughs> น้องไอ้สังเกตมาแดดแดด ซิมมังหมักซิดาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันพร้อมสิเข้าเฮ็ด
ยังพอได้พร้อมสิเขาเฮ็ด <laughs> ยังผักกับห่มบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยน้องคิมหันหะนะ
กิมหันตีนี่
แน่
โอ้คือสื่อในหนังแท้ มาลุกล่ะ
คิมหัน ลูกสอดลาวไทย
ฮะอันนี้ได้
ไม่พ่อบัดผู้ไทยนะวะ
โอ้ย
<laughs> พบละเคิน
เกินอีก
พ่อคนนะวะ ปาดได้จังปุ๊บอ่ะนะ
เกิน
ว่า ลุงกำลังสิบายไปได้จังปุ๊บอ่ะนะ
เป็นสิเกิดอยู่นำมันอีว่าซะกูเกิดอยู่กรุงเทพผู้ได้กูว่าซะ
อือ
กูเป็นสิเกิดในลาวว่าซะ
อือ
เพิ่นเว้านะบ่
เว้า พี่น้องเอ้ย กำลังเกี่ยมสิย่างเขา หา ผู้เรียกร้อง
เราสิอยากไปหาเห็ด
แม่น เรียกร้องที่เกิดเหตุการณ์
แต่ตอนแรกว่าบอกกล้าคืออย่างก่อน
<laughs> พี่น้อง บ่แม่นแต่อยู่เฮือนน่ะว่าบ่กล้าแล้วบัดมาฮอดแล้วมันก็
อุ้ยวัดนะพี่น้อง
เข้าใจว่าลักไฟนี่มาเข้าวัดเออเข้าวัด
แม่ต้า
ก็เข้าวัดแหละ
อันนี้บ่วัดนั่น
แม่น วัดบ่มีหยังพออยู่
เฮามาก็มาเห็นครั้งแรกเฮาคิดว่าเถียงนา
แม่นวัดบ้านแม่ต้าดอกพี่น้องบ่มีหยังพออยู่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ สามสี่หลัง เพื่อนจันสิพัน เพื่อนจันสิพัน
คือจังหวัดตะกี้เราอยู่แถวแถวใดวะ
บ่ก็อยู่หันแหละ
บ่นะอยู่แคมทางตะกี้นะแม่ตา เพื่อนแล้วนะ
บ่แม่นอยู่พุ่นแต่ได้มา
ก็ซุปข่อยขี่ รถถีบมาแล้วก็มาจอดอยู่หนทางแล้วก็ย่างเข้าไปในเฮือนเล่า
เออก็อยู่หันแหละจะลง
หืม
ฮะ จังว่าขนาดนั้นนะเฮาก็เกิดมาก็เห็นเฮือนเราอยู่หันเจ้าสิว่าได้จ้ะ
เรามีเฮือนอันพอเฒ่าไม่เฒ่า
เออแม่นเฮือนอ้ายเรา
อ่ะโอ๊ย
โอ๊ย ห้องเอื้อนอ้ายเราอยู่หลุม <coughs> ไม่น้องเอ้ย
เขาคือแนมเฮากระโดดแท้
เอาแนมก็อย่าแล้วก็เจ้าแนม เฮาบ่ได้มาปุ่นได้นี่นะ <coughs> น้ำหนาผ้าทางกับแม่นบ่าวควรพี่น้อง
ขออนุญาต
บ่าวควรน้ำหนาผ้าทางพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ไปหาผัว ผู้เรียกเขาแล้ว
แม่นไปหาผู้เรียก
ขวัญว่าบ่กล้าแฮงก็ย่างก่อน
<laughs> คนบ่กล้าในย่างก่อนได้เนาะพี่น้อง <coughs> จะได้วะ เจ้าของเราก็อยู่ในพอได้ปะย่าง
ย่างแม่ต้าย่าง
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในฮอดเฮือนลาวที่หม่องเกิดเหตุการณ์ที่ลาวเรียกร้องหาพี่น้อง แม่ต้าก็ได้พาทางอ้ายเพิ่นมา มาหาเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเรียกร้องหาให้ขอความช่วยเหลือก็ว่าแม่นเนาะพี่น้อง เนาะ ทางใน
มานะ มาแต่พี่น้อง แวะหั้นแวะนี่
หากะมาฮอด
มาแต่โทรไประหว่างสายมา
ทางอ้ายเพิ่นหากะมาฮอดกับบ่าวขวัญ เพิ่นกะมากับบ่าวขวัญพี่น้องเอ้ย มา แม่น มาหม่องที่ผัวลาวเสียชีวิตอยู่คุกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเรียกร้องหา ก็เลยมากับอ้ายเพิ่นพี่น้อง แล้วพระเจ้าเราอยู่ไหน <coughs> มีแต่เซ็นพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายเพิ่นก็มีแต่เซ็นว่าซั่น บ่มีพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางสาวบัวไลเพิ่นก็มาคือกันพี่น้อง แม่น คนมาซ่อยเหลือกะยังบ่หลายพี่น้อง เพราะว่าเจ้ากำลังแต่งพาข้าวพาน้ำ พาข้าว
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้อง ที่ว่า
พี่น้องมาช่วยงาน
เพิ่น แม่หม้ายผัวเพิ่นเสียชีวิตอยู่คุกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะผู้นี้แหละ ลูกชายเพิ่นอยู่
ของกินให้น้องกิน
แนวใดกะขอ
เซ็น บ่มีเงิน ทุกข์ยาก
ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่มีน้ำใจซ่อยเหลือเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่น
ข้าวกินก็บ่มี
ข้าวกินก็บ่มีพี่น้อง แถมซ้ำบ่หนำผัดผัวเพิ่นมาเสียชีวิตอีกพี่น้องเอ้ย เสียชีวิตอยู่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่คุก แม่น
ได้เบิ่งแดดพี่น้องก็ยืนตากแดด ยิงแข้วไขมันเฮ็ดได้ อดทนเอาพี่น้องเอ้ย ตากนำกันแหละ
แม่น
ลำบากก็ลำบากนำกันน่ะ ทุกข์ยากเฮ็ดได้ก็เห็นอยู่
แม่น ส่ำพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยากพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง โอ้ย อย่าเฮ็ดนะ <laughs> พี่น้อง <laughs> ความทุกข์ความยากพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใด สิไห้นำได้พี่น้อง
พี่น้อง
แนวใดก็ขอความช่วยเหลือแน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือเพิ่นแน่พี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดอยากซ่อย มีเมตตาใจบุญซ่อยเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ กะเม้นเข้ามาได้พี่น้อง ทางช่องแม่ต้าได้พี่น้องเอ้ย ขอความช่วยเหลือนำผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ เด้อพี่น้องเด้
อ มาช่วยเหลือ
แม่น
กินนี่นะพี่น้องเอ้ย
ความลำบากพี่น้อง อึดข้าวอยากหิว แต่ว่าลูกชายเพิ่นก็ผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าดันมาเจอผัวผัดมาเสียชีวิตตอนนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ฮู้ว่าเกิดในเหตุการณ์ใด ผัวเพิ่นก็เสียชีวิตอยู่คุก แต่ว่าบ่ได้มีศพมาดอกพี่น้อง เพิ่นก็เก็บเมี้ยนศพเมี้ยนคาบอยู่พู้นแหละพี่น้อง อยู่ทางคุกพู้นแหละ แต่ว่า <coughs> ทางเมียเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดพาข้าวที่ว่าเวนให้กินเนาะพี่น้อง
เมียบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ลำบากลำบน
พี่น้อง แม่ต้าก็สิอดบ่ไหวนำเพิ่น แนวใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ เด้อ เข้ามาซ่อยเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่น ซ่อยเพิ่นแน่ นั่นแหละ ทุกข์ยากพี่น้อง
ปากมองแหละน้อง
แม่น ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลาย สดช่วยเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแนวใดแล้วความทุกข์ความยากพี่น้อง เกิดบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็สงสารเพิ่นคือกันพี่น้อง แล้วก็แนวใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายเม้นเข้ามาได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีจิตใจอยากซ่อยเหลือเกื้อกูลผู้ทุกข์ผู้ยากพี่น้องเอ้ย เห็นได้แล้ว เฮือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว เฮือนยังบ่แล้ว ผัดผัวเพิ่นมาตายปาพี่น้องเอ้ย แม่น
ได้ลูกแล้ว
แล้วพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สมมาพาควรพี่น้อง แม่ต้าก็สิได้ขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ต้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจที่ติดตามและฮับชม บ๊ายบาย สบายดี